มียังเนี่ยมีเพียไหม
อันกันบ่เขียนก็อุดหัวมันไว้สเตอร์เบอร์ไหนมันขาด
อ๋อ
อืม อ่ะ ครับอ่ะ อ่านี่ เขาก็ให้เหมือนละเนาะเป็นเอาไปหลายอันแล้วก็ ก็ได้เบิดส่วนต่อก็เอาลงนี่เอาได้รถละ เนี่ยเอาได้ช่องหนูหน้าพระโชคอาพระคุณเจ้าเพิ่นรับบิณฑบาตไปแล้วเนาะก็ผ่านไป
หันไปก็อยู่ทางนี้
ก็ขอเชิญทาเทหนูหน้าเออ ซ้ำกันกับระบงย้อนยุคนะ เออ สี่เออ
ทางนี้เพิ่นน่ะ พันแล้ว
พระมีโทรศัพท์
ไหนลูก โอ้ใช่ใช่
อ่า
หมาขวางทาง หมาขวางทาง
อะไรนะเนี่ย
หมาขวางทาง
ครับ นั่นเอาห่อเดี๋ยวดอกไม้มาบ่ บ่ได้เตรียมห่อดอกไม้มาบ่คุณพ่อ
อ่า อ่าได้เจ้านี่เป็นพร้อมที่สิเปิดแล้วนะ อ่าอ่าคณะกรรมการเก็บเอาตู้เย็นออกมากับกับไทยเก้าอี้นี่เอามา สามพร้อมปล่อยปล่อยแล้วเอาแลนไปใส่ระบาด
อ้ายบ่ได้ยิน
ครับอ่าในช่วงนี้ก็ผ่านไปแล้วเช็ค เช็คเช็คเบอร์มันครบประกาศสักวัน อืมอืม อืม อันนี้ อันใหญ่ซ้ำผู้เว้าอยู่ว่าว่าท่านเป็นว่าใหญ่ซ้ำผู้เว้าอยู่ว่า
จูเนียร์
อ่าขอขอเชิญนะครับและขอเชิญที่หนูหน้าพระโชคนะ
เอานี่ใส่บาตรด้วยนะลูก
หนูหน้าพระโชค
น่ะบาตรกำลังมาน่ะ
ครับ อันใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ได้กี่นาที
มันขาดกับปิดได้ก็ได้ตัว
อันนี้ทำคลิปสั้น อันนี้ทำคลิปสั้น ทำทำคลิปสั้นฮะ
อ่า ถ้าหูมันขาดก็ตัดไว้สตาร์ทไว้สักวัน
ยังยังอันนี้
ถ้ามันจะเข้าดี
อันนี้ไว้ใส่ อันนี้ไว้ใส่นุ่นรถรอใส่รถรอไว้ใส่รถเอาไม่ใช่ลูกรอใส่รถครับ
อ่าถ้าตักบาตรแล้วก็อย่าฝ่าเมื่ออย่าฝ่าไปใส่มาใส่ได้ครับเด้อ
อ่า อ๋ออันนี้ใส่ตัง นู่นไงจะมานั่น ตามหลังมา อันนี้ข้าว กำลังมาค่ะ คุณยายก็จะเสร็จ
ครับบัดนี้เพิ่นเอาเตาซิ่งออกมาได้ทางหนูหน้าผ้าโศก เตาซิ่งบัตรราคายี่สิบบาท
เอาดอกไม้ก่อนดอกไม้ค่ะดอกไม้
เอาหนูลักหนีเลยบ่ มันก็เขาหลายๆเบอร์อยู่หันละ
นี่ค่ะมาแล้วมาแล้วกำลังจะเริ่มใส่
ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมรถคันหลังมีรถอีกคันหลัง คันหลังคันหลังมี โอ้ใส่ใส่ใส่อะข้าวสารใส่ตรงนี้ ครับ
เอาแบ่งขายมันจะสิได้เต็มเร็วมันจะสิปล่อยได้
แล้วเราจะใส่นี่ตรงรถอีกคันหนึ่งใช่ไหม
ครับ นะ ครับทาง
อันนี้ใส่บาตรนี้ใส่บาตร
ด้านดูหน้าเพื่อเราเตาซิ่ง